ずるいよ私は君じゃなきゃダメなのに。
สวัสดีค่ะ มาพบกับยูอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะที่มาอัปเดตซีรีส์ใหม่ๆนะคะให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ซีรีส์นะคะมีทั้งรักหวานแหววความรักนักเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นซีรีส์ที่อิ่มเอิบใจก็มีนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ มีซีรีส์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ ก็คือเรื่องวุ่นนักสาวเทคนิคค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะที่มีมานานมากแล้วนะ แล้วก็เพิ่งลงมาใน Netflix เร็วๆนี้นะคะ นักเรียนหญิงคนหนึ่งนะคะที่สอบไม่ติด โรงเรียนที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ จนกระทั่งคุณปู่นะคะ ก็แนะนำโรงเรียนช่างนะคะ หรือโรงเรียนเทคนิคนี้นะคะ ให้นางเอกได้รู้จักแล้วก็ให้นางเอกได้เข้าเรียนค่ะ แต่นางเอกเนี่ยก็พบว่าในโรงเรียนนี้มีผู้หญิงแค่ 3 คนเท่านั้น แต่ว่านางเอกนะคะก็ยอมเรียนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนางเอกก็อยากจะโอนย้ายนะคะ เพื่อไปที่โรงเรียนที่ตัวเองต้องการนะ แต่ว่าพอนางเอกเข้าไปเนี่ยได้พบกับทั้งนักเลงนักรักแล้วก็นักเรียนนะคะ เลยทำให้เจอเพื่อนๆหลากหลายแนวมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายล้วน แต่ถึงจะเป็นผู้ชายล้วนนะคะ ก็ทำให้นางเอกเนี่ยได้รู้ว่าการอยู่โรงเรียนเนี่ยก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามิตรภาพที่ได้จากเพื่อนๆนะคะ ในโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแค่ไหนนะคะ นางเอกก็จะเป็นผู้นำที่จะทำให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ค่ะ คุณปู่นะคะตั้งใจที่จะให้นางเอกเข้าโรงเรียนนี้เพื่อที่จะให้นางเอกได้เรียนรู้ชีวิตต่างๆ ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานพาร์ทไทม์ครอบครัวที่มีปัญหาหรือว่าไม่มีเงินในการจ่ายค่าเรียนนะคะทำให้นางเอกเนี่ยได้รู้ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยแตกต่างกัน เพราะว่านางเอกเนี่ยมีฐานะครอบครัวที่ดีนะคะ แต่ว่าการเข้าโรงเรียนเทคนิคนี้นะคะ คุณแม่นางเอกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะว่ารู้แค่คุณปู่เท่านั้น พอคุณแม่เข้ามาเยี่ยมนางเอกที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็พยายามที่จะทำให้ห้องดูเรียบร้อยที่สุดเพื่อที่จะให้แม่นางเอกให้นางเอกอยู่ต่อนะคะ ให้อยู่โรงเรียนนี้ต่อนะคะ จนกระทั่งแม่นางเอกก็มารู้ทีหลังว่าโรงเรียนนี้ทำให้ลูกตัวเองมีความสุขจริงๆนะคะ ก็เลยโอเคให้ลูกอยู่โรงเรียนนี้ต่อนะคะ พอนางเอกนะคะอยู่โรงเรียนนี้ต่อนะคะนางเอกก็กลายเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ทุกคนในเรื่องเนี่ยมีพลังในการต่อสู้การเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตมีครอบครัวแล้วก็รู้ว่าความฝันของตัวเองควรทำอะไรแล้วก็ควรตั้งใจที่จะทำอะไรจริงๆนะคะ เรื่องนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ มีใน Netflix แล้วก็เพิ่งเข้าด้วยสนุกมากตลกแล้วก็ดูได้เพลินๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ วุ่นนักสาวเทคนิคค่ะ มาที่เรื่องที่2นะคะก็คือโคทาโร่อยู่คนเดียวค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะกับนักเขียนการ์ตูนนะคะที่อยู่ข้างห้องกันในอพาร์ตเมนต์หนึ่งนะคะโดยที่เด็กคนนี้นะคะอยู่คนเดียวโดยไม่มีพ่อแม่นะคะแต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี้มีกฎว่าถ้าไม่มีผู้ปกครองหรือว่าเด็กอายุต่ำกว่านะคะจะไม่ให้พักนะคะพอหนุ่มข้างห้องนะคะก็คือนักเขียนการ์ตูนเนี่ยก็ไปสอบถามกับเจ้าของหอพักเขาบอกว่าเด็กคนนี้มีเงินจ่ายถ้ามีเงินจ่ายฉันก็ให้อยู่พอเด็กน้อยคนนี้ได้มาอยู่นะคะทำให้นักเขียนการ์ตูนคนนี้นะคะรู้สึกว่าอยากที่จะฉันต้องดูแลเด็กคนนี้โดยที่แบบว่าพาเดินไปส่งที่โรงเรียนแบบว่าไม่ให้รู้ตัวแล้วก็พาไปโรงอาบน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงทำให้นักเขียนนะคะคอยดูแลเด็กน้อยเนี่ยอยู่ห่างๆนะคะโดยที่มีสำนักงานกฎหมายนะคะเป็นคนดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าอพาร์ตเมนต์หรือจะเป็นค่าเรียนที่เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนะคะแต่ในอพาร์ตเมนต์นี้นะคะไม่ได้มีแค่นักเขียนการ์ตูนแค่คนเดียวนะคะที่ดูแลโคทาโร่นะคะก็มีทั้งสาวข้างห้องแล้วก็คุณลุงนักเลงที่อยู่ห้องข้างล่างนะคะก็เป็นคนดูแลโคทาโร่ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแบบสั้นๆเกี่ยวกับโคทาโร่นะคะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจมากสนุกถึงแม้ว่ามีเรื่องร้ายๆมาแต่ก็ยังมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับโคทาโร่เหมือนกันนะคะอยากให้ทุกคนลองไปดูนะโคทาโร่อยู่คนเดียวค่ะเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง A Day of Kasumi Arimura นะคะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนักแสดงสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องแต่งขึ้นนะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ทำงานการแสดงนะคะโดยที่เขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการไปวันหยุดที่ไปหาครอบครัว การช้อปปิ้งการเจอผู้คนการอ่านบทหรือว่าจะเป็นการที่เขาอยู่กับแฟนนะในชีวิตประจำวันน่ะเขาเป็นยังไงแล้วก็นิสัยในการใช้ชีวิตประจำวันน่ะเป็นยังไงนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆมีทั้งหมด8ตอนนะคะสามารถดูใน Disney Plus ได้นะคะเป็นการที่เราได้เห็นมุมมองอีกมุมมองนึงที่เกี่ยวกับนักแสดงนะทำให้ทุกคนเนี่ยคาดหวังว่าในต่อไปอาจจะมีนักแสดงคนอื่นๆมาเปิดเผยชีวิตประจำวันแบบนี้บ้างถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของเขา 100% นะคะแต่ก็ในการใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นแบบแนวนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ A Day of Kasumi Arimura ค่ะเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องกระโปรงของฉันหายไปไหนค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะที่เป็น LGBT นะคะที่เข้ามาสอนในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะคะแล้วมาพบกับเด็กๆนะคะที่ไม่ยอมรับในตัวเขาค่ะแต่ว่าการสอนของอาจารย์นะคะเป็นการสอนที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยก็คืออยากให้นักเรียนของตัวเองนะคะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วก็พยายามช่วยเหลือเด็กทุกอย่างอยากให้ทุกคนเนี่ยมี ความคิดเห็นแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดอยากทำอะไรก็คือบอกไปเลย ถ้าไม่อยากทำอะไรก็คือบอกนะคะ แล้วอาจารย์คนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ใส่ใจโรงเรียนทุกอย่าง แต่ว่านักเรียนอะไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดเผยตัวเอง ก็คือไม่ค่อยกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ อาจารย์เนี่ยก็สอนเลยว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ เราต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แม้ว่ามันจะหนักหนาหรือไม่หนักหนาแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าในโลกข้างนอกอะไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือเขาแบบนี้ เหมือนอาจารย์ที่อาจารย์ทำอยู่นะตอนนี้ เลยทำให้อาจารย์คนนี้สอนให้เขาได้รู้จักการใช้ชีวิตข้างนอกมากขึ้นทำให้นักเรียนนะคะ ยอมรับเขาแล้วก็รู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงมาสอนที่โรงเรียนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาอะอยากจะทำเป้าหมายในชีวิตของเขาอะให้ได้ก่อนที่เขาจะตายนะคะ เป้าหมายทุกอย่างนะคะ เลยทำให้นักเรียนเนี่ยอยากทำให้เป้าหมายของโนบุเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นจริงสักหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการเรียนจบทุกคนนะคะ ก็เลยร่วมมือกันจัดงานขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยมีความสุขในการเรียนจบของทุกคนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ารักมาก แล้วก็แต่ละตอนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของลูกศิษย์แต่ละคนแต่ละคนที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนความรักนะคะ หรือว่าเป็นของอาจารย์เองก็คืออาจารย์มีครอบครัว ถึงแม้ว่าอาจารย์จะเป็น LGBT แต่อาจารย์ก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวนะเลยทำให้รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ผู้หญิงผู้ชายหรือว่ามีแค่ความรักกับความสุขนะคะ มันมีหลากหลายแบบเขาเลยอยากสอนให้นักเรียนของเขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรที่หลากหลายมากขึ้น อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะกระโปรงของฉันหายไปไหนค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่อง First Class ค่ะ เป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะ ที่ชื่นชอบในด้านแฟชั่นมากนะคะ แต่ว่าฐานะไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ในร้านขายผ้านะคะ แต่ว่าอยากทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มาเป็นบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่นที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ แต่ว่าการเข้าไปเป็นบรรณาธิการเนี่ยก็คือต้องมีการแข่งขันสูงแน่นอนนะคะ จึงทำให้นางเอกเนี่ยได้เจอกับการแข่งขันที่สูงขึ้น แล้วก็เจอคู่แข่งที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ พอนางเอกเข้าไปในบริษัทนะคะ ก็มีการแข่งขันใช่ไหมคะ แล้วการแข่งขันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะ พูดต่อหน้าอีกอย่าง พูดลับหลังอีกอย่างนะคะ เลยทำให้นางเอกรู้สึกว่าการต่อสู้ครั้งนี้คือการต่อสู้แบบผู้หญิงผู้หญิงเลยทำให้เกิดความร้ายกาจขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะตอบโต้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ใช้อุบายในแบบร้ายๆเหมือนกันในการที่จะทำให้นางเอกไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เลยทำให้นางเอกเนี่ยก็ต้องใช้วิธีที่เดียวกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยนางเอกรู้วิธีในการต่อสู้มากขึ้น แล้วก็รู้มุกอุบายในการที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกเสียเซลล์แล้วก็อ่อนแอลงไปนะคะ เรื่องนี้เป็นการฝ่าฟันและก็การต่อสู้ในด้านแฟชั่นมากๆนะคะ เลยทำให้เรื่องเนี้ยสนุกมาก First Class นะคะ มีทั้งซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2นะคะอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ยุ้ยนำมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ ว่าสนุกหรือว่าไม่สนุกยังไงนะคะ สามารถมาบอกกันได้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมและขอบคุณที่รับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ